สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็หลายๆวันต่อมานะคะ นางก็ร่าเริงอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแขกรับเชิญคนเดิมนะคะ <laughs> สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
นะ คะ ดูนาง โอ้ โอ้ แก้มทำให้มันเล่นหางตัวเองสิ
โอเค
ดูนะคะ
นอนก่อน
เล่นหางตัวเอง
อ่า นายก
ทำไมแม่ทำไมตอนแม่เข้ากล้องลาเริงลาเริงเข้ากล้องมันเป็นอะไรเนี่ยฮะ
มามามาเล่นหางก่อนเล่นหางนะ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 
<laughs>
นะ ตัวอะไรมันสั่นไปสั่น
ก่อนที่จะถ่ายนะคะ นางกระโดดโลดเต้นจนของจะพังเลยค่ะ เสียงโค้งเคงโค้งเคงนะคะ จนพ่อของหญิงนะคะมาด่ามัน
นี่นี่เล่นนี่ก่อน
ดูนางดูนางหยิกขนนางช่างฟูฟองละอองเสี้ยวจากที่ตายเยอะๆนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวโฟกัสให้ดู
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะโฟกัสให้ดูค่ะชัดมากเลยตอนนี้
นี่เห็นไหมคะหนูเนียนไหมเนียนไหมคะ
เอ้า คุณแม่ คุณแม่ของขาวมณีนะคะมาปิดพัดลมค่ะ บัตรโทเก่งแท้ บัตรโอ้เก่งมากเลยค่ะ คุณช่างปิดพัดลมนะคะไม่เสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะเอ่อน้าของพี่ของแก้มนะคะ มากินข้าว เป็นน้าของหญิงนะคะ โฟกัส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 เห็นหน้าโฟกัส
อืมอะไร
โฟกัสสิ โฟกัส เออโฟกัสแล้วโอเคชัด เห็นขนทุกอนู ขนเธอเป็นอะไรอ่ะ
มีจักรแลด้วยนะ
โอ้ยหลุมเลยเหรอ
เหม็นไหมอ่ะ
นาง นางฟิน ฉันกำลังถ่าย เอ็ม วี
น้องเหมียว
ไอ พีนี่
เออ
อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้สี่หรือเปล่า
อืม
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนะ บ๊ายบาย จบจบอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ